รสชาติของอาหารจะไม่เหมือนคนอื่นต้องต้องลองทานดูครับเพราะลูกค้าส่วนมากเขาบอกให้ไปทานที่ไหนแล้วแต่คิดถึงกุ้งอบวุ้นเส้นดาวคะนองอย่างเดียวเลยเพราะว่าราคาถูก มันก็ต่างเพราะว่าที่อื่นส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้กุ้งแม่น้ำกุ้งกล้ามไม่ค่อยมีคนขายเพราะต้นทุนมันสูงฮะ ปีกเป็ดอบบะหมี่ก็เหมือนเรากินขาห่านอบหมี่จะออกหวานๆรสชาติจะหวานๆนะแล้วก็มีอีกเมนูนึงนะครับกระดูกอ่อนอบวุ้นเส้นนะครับพวกนี้ต้องต้องตุ๋นเข้าเนื้อหมดนะฮะ สวัสดีครับผมเฮียศักดิ์กุ้งอบวุ้นเส้นดาวคะนองนะครับ ตอนที่ใหม่ๆนี่ลูกค้าถามถามก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเพราะว่ามันมันเป็นเมนูแบบไม่เคยเจอทางเท้าเพราะว่าเป็นเมนูเริ่มต้นสมัยก่อนถ้าจะกินกุ้งอบวุ้นเส้นอะไรพวกนี้ต้องต้องเข้าร้านอาหารหรือภัตตาคารอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้พอคนก็เริ่มรู้จักแล้วก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆครับ คนไม่รู้จักขายน้อยมากเลยวันนึงยังไม่ถึงสิบหม้อเลยพอลูกค้ารู้จักขึ้นก็ขายเป็นหลักร้อยขึ้นไปเพราะสินค้าทุกอย่างต้องให้ลูกค้าเขาชิมดูก่อนเพราะว่ามันเป็นของแปลกรสชาติของอาหารจะไม่เหมือนคนอื่นต้องต้องลองทานดูครับเพราะลูกค้าส่วนมากเขาบอกให้ไปทานที่ไหนแล้วแต่คิดถึงกุ้งอบวุ้นเส้นดาวคะนองอย่างเดียวเลยเพราะว่าราคาถูกไปกินที่อื่นแพงไม่ว่าเพราะก็เปลี่ยนสถานที่แล้วก็ลองชิมก็รสชาติไม่เหมือนกันนะฮะ มันก็ต่างเพราะว่าที่อื่นส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้กุ้งแม่น้ำแต่ผมใช้กุ้งสองอย่างนะบางทีกุ้งไม่มีผมก็จะใช้กุ้งขาวไซส์ก็พอๆกันเล็กกว่านี้หน่อยเดียวแต่กุ้งกล้ามนี่มันราคามันจะสูงต้นทุนมันจะสูงก็ถ้าเขาขายราคาที่ย่อมเยาลงไปกว่านี้ก็ก็ใส่ตัวเล็กมากเป็นกุ้งขาวนะกุ้งกล้ามไม่ค่อยมีคนขายเพราะต้นทุนมันสูงฮะ มีปีกเป็ดอบบะหมี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงปีกเป็ดอบบะหมี่ก็เหมือนเรากินขาห่านอบหมี่จะออกหวานๆรสชาติจะหวานๆนะก็อร่อยครับเป็ดพวกนี้เราก็ตุ๋นเข้าเนื้อหมดแล้วเนื้อจะเปื่อยแล้วก็มีอีกเมนูนึงนะครับก็คือกระดูกอ่อนอบวุ้นเส้นนะครับจะเผ็ดพวกเครื่องเทศพริกไทยหอมๆเครื่องเทศนะฮะรสชาติก็อร่อยนะครับกลมกล่อมพวกนี้ต้องต้องตุ๋นเข้าเนื้อหมดนะฮะให้เนื้อเปื่อยก่อนแล้วก็เอามาอบอีกทีนึง กุ้งอบวุ้นเส้นหม้อละร้อยหนึ่งนะครับแล้วมีปีกเป็ดอบบะหมี่หม้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแล้วก็กระดูกหมูอบวุ้นเส้นนะฮะก็หม้อหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับโอ้ถ้าเป็นชุดเศรษฐกิจดีๆก็บางเจ้าเขาสั่งทีเป็นสิบกล่องบางออเดอร์ก็ทางบริษัทก็มาสั่งเหมือนกันครับแบงก์อะไรก็มาสั่งเหมือนกันครับก็ขั้นต่ำก็ประมาณห้าสิบกล่องขึ้นห้ากล่องแล้วแต่ว่าเขาจะจัดเลี้ยงจำนวนคนขนาดไหนฮะ ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นดาวคะนองนะครับร้านอยู่ถนนพระเจ้าตากสินนะครับจากซอยสามสิบเจ็ดขึ้นมาหน่อยเดียวนะครับจะมีป้อมตำรวจนะครับเปิดประมาณบ่ายสองโมงนะครับเก็บประมาณสองทุ่มนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า สอง หก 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 สอง สี่นะครับโทรมาสั่งล่วงหน้าได้นะครับ